สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะมาชมขั้นตอนและวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักด้วยกันค่ะ การเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นการพึ่งพาตนเองด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกครั้งต่อๆไปโดยไม่รู้จบนะคะสำหรับคนที่ชอบทานผักสลัดเป็นประจำ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันเพาะจนถึงวันออกดอก ใช้เวลาประมาณ 80-100 วันค่ะ การดูแลรักษานะคะ ก็จะต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอค่ะ ให้ต้นโดนแดดประจำนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ เราจะเลือกต้นที่มีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ เมื่อต้นโตเต็มที่แล้วนะคะ ดอกจะมีสีเหลืองเล็กๆนะคะ พอดอกมีปุยเป็นสีขาวนะคะ แสดงว่าถึงระยะของการติดฝักแล้วค่ะ สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ โดยการเด็ดดอกออกมาบี้ออกจากฝัก ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ค่ะ สามารถเก็บไว้ปลูกได้หลายๆเดือนนะคะ ผักสลัดนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ ช่วยระบบลำไส้ เพิ่มความอยากอาหารนะคะ ป้องกันอาการนอนไม่หลับ ป้องกันความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถลดไข้ได้ นี่คือดอกที่เราเด็ดออกมานะคะ ปุยสีขาว เมล็ดก็จะมีสีขาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ